คำจำกัดความที่ว่าถูกใจสายฝอ
เว้ย
ถ้าภาษาเยอรมันพูดว่าฉันรักเธอ
Mhm. Mhm. Ich liebe dich.
อ่านี่
แต่งค่ะ
Yes I do ค่ะ แต่งเลย
เอาละ
อะไรเคลียร์คนที่บ้านก่อน
<laughs> นักกีฬาทีมชาติ
แอร์และใบเฟิร์นสองคนแล้วก็ตีแบดกับนิดหนึ่งคนละกันค่ะ
ถ้าเฟิร์นชนะอย่าจะหาว่าเฟิร์นแบบอะไรยังไงนะ
ถ้านิดตบใส่หน้าอย่าว่านะ
เอา
เร็ว ฮัลโหล
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ความพิเศษเนื่องในโอกาสครบรอบ สอง ปีของรายการของเรา Guess My Age รู้หน้าไม่รู้วัยสู้ภัยโควิด วันนี้นะครับเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อน้ำใจสู้ภัยโควิดนะครับด้วยการมอบเงินรางวัลจากการแข่งขันในวันนี้นะครับเข้าสู่โครงการเพื่อสมทบทุนรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยแล้ววันนี้นะครับสายสืบของเราต้องเปลี่ยนหน้าที่มาเป็นผู้เข้าแข่งขันจับคู่มากับเพื่อนซีคุณแอร์และคุณใบเฟิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ร์นสวัสดีครับ รักษาเงินรางวัลไว้ได้ที่ สองแสนสองหมื่นสามพัน บาทยังไม่พอผมมีสายสืบผู้ช่วย
อืม
อุ้ยทำไมไม่เปลี่ยนคนบ้างอ่ะ
คุณนุ้ยธนวัฒน์คร
เอั้ย
บ อ่า
สวัสดีครับ
ค่ะคุณนุ้ย
เวลาผ่านไปตั้งอาทิตย์แล้วอ่ะ
สวัสดีฮะ
อืม
นี่คราวที่แล้วนี่เขาช่วยคุณตอบถูกเป๊ะๆนะแต่คุณไม่เชื่อเขาเอง
ทำไมไม่เปลี่ยนคนมา ถ้าเขาไม่ตอบห้าสิบห้าดิฉันก็ตอบห้าสิบห้าไปแล้วค่ะ
ถูกต้องค่ะคุณ
ทำไมคุณไม่เชื่อนุ้ย
แต่ไม่ต้องห่วง วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกเราสองคนแก้ตัว พี่นุ้ยอยู่เฉยๆ ไปนั่งข้างนอกสตูเลยก็ได้
เอ้ย
ไม่ต้องมีพี่ เดี๋ยวพวกเราตอบถูกให้ดู
เขาจ้างมาแล้วให้เขาอยู่หน่อยเถอะ
ทำไมคุณไปด้อยค่าเขาอย่างนั้นล่ะ
โอ้โห เอาตอนตอนแรกไม่ได้รู้สึกอะไรฮะพอพี่พูดปุ๊บรู้สึกด้อยทันทีรู้สึกเลยว่าด้อยด้อยเลยตอนนี้ เธอฟังฉันนะฉันเคยตอบถูกมาแล้วขอให้พวกเธอฟังฉันบ้าง
ค่ะ ค่ะ เออ
สักนิดก็ยังดี
เออ
พอฉันบอกห้าห้าเธอไม่เชื่อเธอฉีกขึ้นไปเป็นไงอะเป็นไงอะ
เออ เออ
เอาสิเอาสิ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้แก้ตัวดีกว่าค่ะพี่เอ
อ่ะมาพิสูจน์กันดีกว่าว่าใครจะแม่นกว่ากันไหม
ได้
อ่ะถ้าพร้อมนะครับเราไปพบกับปรัศนีหมายเลขสี่กันเลยกับคำจำกัดความที่ว่าหน้าใสๆไม่น่าจะใจร้ายเลย วันนี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมกันบริจาคเงินนะครับเข้าโครงการเพื่อสมทบทุนรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยรายละเอียดนะครับก็ตามที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ช่วยกันนะครับขอบคุณครับ
โอกาสนี้นะคะเฟิร์นก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมกันเพื่อบริจาคให้กับโครงการนะคะเพื่อสมทบทุนรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะก็มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะแล้วก็ขอให้คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะคะสู้ๆทุกคนค่ะ
เราไปพบกับปรัศนีหมายเลขสี่กันเลยกับคำจำกัดความที่ว่าหน้าใสๆไม่น่าจะใจร้ายเลย
เพลง
อุ้ย
เพลงเจ้าของเพลงนี้
พองพอง
พองพอง
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขสี่ครับ
เพลงนี้แหละ ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่ ใช่หรอ
ใช่ป่ะล่ะ สวัสดีค่ะใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
เอาละครับนี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขสี่ของคุณทั้งคู่คุณแอร์คุณใบเฟิร์นเห็นหน้าเขาคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ พอ
สี่สองอ่ะ
อ่ะสี่สองอ่ะ
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองปีคำตอบแรกของคุณครับ คุณนุ้ยครับ
ไอเราไม่ใช่ควาย
ร้องทำไมอ่ะ
เอา
แล้วทำไม
แล้วคุณจะร้องทำไมเนี่ย
เออ
ร้องให้นึกถึงวันเก่าๆไม่ได้ฮะพี่เอ
อ๋อ แล้วนึกได้ไหม อ่า
แต่นุ้ยจำได้ว่าเด็กเพลงนี้นุ้ยเด็กมาก
อ่า
จะมีสมุดแบบว่าเหมือนที่แบบเอาไปเล่นกีตาร์ฮะ
อ่ามีคอร์ดกา
อ่ามีอะไรอย่างเงี้ยต้องเปิดสมุดแล้วก็ร้องตามเอา
อ่า
มันเป็นเพลงของยุคนั้น
อืม
พี่เอ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทายกันมาว่าสี่สิบสองนุ้ยมองว่าเขาน่าจะมากกว่านั้น
เออ
นี่ขอบอกเลยว่ารุ่นนี้น่าจะสักประมาณสี่สิบเจ็ด
คุณแอร์คุณใบเฟิร์นคุณมีตัวช่วยเหลืออยู่สองตัวช่วยคือคนดังกับ close up
คนดังค่ะ
ใช้ตัวช่วยคนดังเอาละเรามาดูคนดังคนนี้กันเลยครับ
เฮ้ย
อานัท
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 ลาพานิช
สี่ห้าสี่สี่สี่
เอ
หรอ
สี่
อ
เกิดในปีที่ปรัศนีท่านนี้อายุสามขวบ
อ๋อเป็นน้อง
สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สี่สิบสองปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ โอ้โห เปลี่ยนจากสี่สิบสองปีเป็น
สี่สิบหกปีค่ะ
สี่สิบหกปีครับ ตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดข้อนี้โดนหักปีละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ปรัศนีหมายเลขสี่ครับคุณอายุสี่สิบหกปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องนะครับตอบถูกเป๊ะๆแบบนี้นะครับ รับไปเลยโบนัส ห้าพัน บาท
ไม่เชื่อแก
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามากลับไป
มีแต่นุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชัยนันทรีสารศรีครับนักร้องนำวงพองพองครับ
นี
อ่าคุณชัยหน้าใสๆไม่น่าจะใจร้ายเลยนี่คือส่วนหนึ่งของเพลง
่
หน้าใสๆครับ
โอ้โหเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ฮิตมากๆเลยทีเดียว
นึกว่าชื่อเพลงไอเราไม่ใช่ควายมาตลอดเลยนะพี่
อืม
อัลบั้มแรกของเรา
หันหลังกันดีสา
ใช่ครับ อัลบั้มพองพอง
พองพอง
นะครับวงพองพอง
อ่า
มายังไงทำไมต้องทำไมต้องพองพอง
เออทำไมต้องพองพอง
อยากก็คือมาจาก อ้วนๆกัน นะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็มีอีกความหมายหนึ่งว่ามันเป็นกำลังใจเป็นหัวใจมันพองโตมันแบบว่าเต็มใจใช่ครับ
พองโต พองนี่แหละ
อ่าอ่าเอาล่ะต้องถามตอนนี้คุณชัยกำลังทำอะไรอยู่บ้าง
ดูดวงครับ
อ๋อดูดวง
ใช่ครับ
แนวไหน
อ่าผมใช้ศาสตร์จีนครับ
อ๋อดู
โงเห้ง
โงเห้งฮวงจุ้ย
อ่าดูฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วก็ต้องดูดวงคนก่อนนะครับแล้วก็ต้องปรับด้วยฮวงจุ้ยของบ้านนะครับ
อ่า อ่า อ่า
ด้วยหลักห้าธาตุนะครับ
อืมนอกเหนือนอกเหนือจากการดูดวงล่ะงานร้องเพลงตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็ ก็ร้องเพลงเดิมด้วยนะครับเพลงใหม่ก็กำลังทำอยู่ด้วยนะครับกำลังทำอยู่ด้วยบอกเลยว่า
อ่า กำลังทำอยู่
มีศิลปินรุ่นพี่มาแจมสนุกมาก
โอ้ งั้นวันนี้คุณชัยมารายการของเราต้องมีเพลงมาฝากเราหน่อยนั่นคือเพลง
ครับผม หน้าใสๆครับ
หน้าใสๆนะครับไปฟังเพลงนี้กันเลยครับ
อยู่ๆก็เข้ามา มันบอกว่ารักกันเธอบอกว่าฉันนั้นน่าสงสารไม่มีใครสนใจเธอบอกให้ทุ่มเท หน้าใสๆไม่น่าจะใจร้ายเลย
ท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้นะคะแอร์อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านค่ะร่วมกันบริจาคนะคะโครงการเพื่อสมทบทุนรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้ตามเลขบัญชีที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
อยู่ๆก็เข้ามา มันบอกว่ารักกันเธอบอกว่าฉันนั้นน่าสงสารไม่มีใครสนใจเธอบอกให้ทุ่มเท เธอหลอกให้เชื่อใจ ให้เราก็เห็นว่าหน้าใสๆไม่น่าจะใจร้ายเลย อยู่ๆไปไม่นาน เธอคงเริ่มช้า เซ็งเมื่อก่อนเคยเห็นเดี๋ยวนี้ไม่เห็นไม่รู้เธอไปหาใครไอเราไม่ใช่ควาย ก็พอจะเข้าใจ อย่างนี้เขาเรียกไม่รักใช่ไหมเลิกรักแล้วใช่ไหมเธอ อยู่ดีๆก็เข้ามา แล้วก็ลากันง่ายๆเธอทำว่าฉันนั้นเป็นอะไรได้เสมอ เธอมารักแล้วก็ทิ้ง เล่นแรงจริงนะเธอ อย่าเจอ วันหลังจะทวงคืน อยู่อยู่ไปไม่นาน เธอคงเริ่มชักเซ็งเมื่อก่อนเคยเห็นเดี๋ยวนี้ไม่เห็นไม่รู้จะไปหาใครไอเราไม่ใช่ควาย ก็พอจะเข้าใจ อย่างนี้เขาเรียกไม่รักใช่ไหมเลิกรักแล้วใช่ไหมเธอ อยู่ดีๆก็เข้ามา แล้วก็ลากันง่ายๆเธอทำว่าฉันนั้นเป็นอะไรได้เสมอ เธอมารักแล้วก็ทิ้ง เล่นแรงจริงนะเธอ อย่าเจอ วันหลังจะทวงคืน เธอมารักแล้วก็ทิ้ง เล่นแรงจริงนะเธออย่าเจอ วันหลังจะทวงคืน ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณชัยพงษ์พงษ์ ด้านนี้เลยครับ โอ้โหมาประเดิมวันนี้ก็ถูกเป๊ะไปเลยมีโบนัส ห้าพัน บาทและรักษาเงินรางวัลไว้ได้ที่ สองแสนสองหมื่นสามพัน บาทแหมโอ้โหดูดูดู
ดู ดีจะดูให้ดูไว้
เก่งมากเก่งมาก
เออ
นุ้ยเป็นคนเก่งมากเราเหรอคือ
<laughs> เดี๋ยว
ปลุกปลุกใจตัวเอง
เราเหรอ พี่เอคือนุ้ยใกล้เคียงมากเลยทีเดียวคือการที่ออกมาช่วยหรือมาบอกใบ้กันเพื่อจะทำบุญการกุศลครั้งเนี้ย
เออ เออ
มันคือมันอิ่มเอมใจเ
เอ
อ่า
พราะนุ้ยอ่ะอ่ะสี่สิบหกไปสี่สิบเจ็ดเราไม่ได้แบบทิ้งห่างไปเยอะ
อ เออ เออ
เก่งมากเก่งมาก
<laughs>
ไปต่อกันเลยดีกว่าไหม
เออ ค่ะดีค่ะ
ปรัศนีหมายเลขห้ารอคุณอยู่กับคำจำกัดความที่ว่า อาภรณ์งามอย่างไทย
เสื้อผ้า เสื้อผ้า
พี่ไฮ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขห้าครับ
พี่ไฮ
ไปที่ไหนเล่า
พี่ไฮเหรอ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยหนูคุ้นหน้าพี่เขา
เอาละครับ
คุ้นน่ะ
นี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขห้าของคุณทั้งคู่เห็นหน้าเขาคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
ที่เขาออกแบบเสื้อผ้า สี่สิบแปดค่ะ
สี่สิบแปดปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่คุณนุ้ยดีกว่า
ฮะ ฟังให้ดี วิเคราะห์คิดตามแล้วก็แยกแยะเรื่องราวอย่าใช้อคติในการที่จะแบบว่านุ้ยตอบอย่างนี้คุณจะต้องหลีกหนีไป
เท่าไหร่
สี่สิบแปด
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว
พูดสนิทดีตอบคำเดียวกัน
รู้สึกแบบนั้นน่ะรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
ใช่ไหม
คุณแอร์คุณใบเฟิร์นคุณมีตัวช่วยตัวสุดท้ายเหลืออยู่คือ close up จะใช้ไหม
อ๋อต้องใช้ฮะ
เอาล่ะใช้ตัวช่วย close up นะครับปรัศนีทรงตัวดีๆนะครับเดี๋ยวเวทีจะเลื่อนมาข้างหน้าครับ
ผับชดาลิซ่า
หรอ
เป๊ะใช่
ที่เขาต้องเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยเฟิร์น
ผ้าไทยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับหนูเคยดูพี่พี่ให้สัมภาษณ์
กลับเข้าประจำที่สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สี่สิบแปดปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
อันนี้แอนไม่รู้เลยแอนว่าประมาณเนี้ย
สี่เก้าไหม
ได้หมดเลยเฟิร์นว่าดู
สี่เก้า
ได้หมด
สิบห้าวินาที
หรอแล้วแต่
สิบห้าวินาทีเอาโอ้โห แล้วจะเปลี่ยนจากสี่สิบแปดปีเป็น
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้าปี ปรัศนีหมายเลขห้าครับคุณอายุสี่สิบเก้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่อ่าไม่ใช่นะครับ
นี่หรือเด็ก
ถ้าไม่ใช่โดนหักปีละ หนึ่งหมื่น บาทมาลุ้นครับเงินรางวัลจะเหลือเท่าไหร่ครับ
คุณพี่
หนึ่ง
เฮ้ย
โดนหักไปหนึ่งหมื่น
พี่จะได้
บาทแปลว่าผิดไปหนึ่งปี
พี่จะได้ถูกเยอะเหรอไม่เอา
เอาเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขออนุญาตแนะนำตัวัเป็นทางการ
บ
สวัสดีครับ
หน่อยครับ
ผมพีรมนชมทวัฒน์ครับครูบิ๊กครับผมเป็น
ครูบิ๊ก ครูบิ๊กอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบปี นี่
โอ้
อ่าเอาล่ะครูบิ๊ก อาภรณ์งามอย่างไทยแสดงว่าครูบิ๊กเอ่อทำงานเกี่ยวกับ
ครับผม เกี่ยวกับชุดไทยครับ
ชุดไทย
ชุดไทยโบราณด้วย
ชุดไทยโบราณด้วยทำไมที่มาที่ไปถึงมาสนใจชุดไทยโบราณ
ใช่ครับ เอ่อแต่ก่อนเป็นนักเต้นรำแล้วก็เป็นนักออกแบบท่าเต้นจนตอนหลังเนี่ยมา ศึกษาเรื่องการทำเครื่องแต่งกายแล้วก็ลุ่มหลงในเรื่องทำเครื่องแต่งกายโบราณเครื่องโขนละครโบราณก็เลยศึกษาแล้วก็วิจัยทดลองทำมาเรื่อยๆจนจนเชี่ยวชาญมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม อ่ะ
จนมีโอกาสเอาชุดไทยไปทำงาน
ผลงานที่ครูบิ๊กไปช่วยเขาออกแบบหรือไปช่วยเขาดูแลมีอะไรบ้าง
นู่นนี่นั่น ชุดไทยนะครับก็ปฏิทินแล้วโฆษณาเครื่องดื่มที่นางเอกแต่งชุดไทย
อ๋ออ๋อ
อ๋อถ้าใครแต่ง
สวยๆ
พูดง่ายๆถ้าเราเห็น
อ่า
คนที่เขาแบบแต่งชุดไทยแบบเต็มแบบ
กินรีเอ่ยมัทนะพาธาเอ่ยดาชดาลิซ่าใช่ไหม
ทรงเครื่องอย่างเต็มเลย อันเนี้ย ซึ่งชุดไทยก็จะมีรายละเอียดในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่แตกต่างกันด้วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วล่าสุดนี้ก็ต้องบอกว่า น้องลิซ่าแบ็คพิงค์ใช่ไหมฮะที่ในมิวสิกวิดีโอของเขาเนี่ยเอาการแต่งกายแบบไทยชุดไทยเข้าไปอยู่ในมิวสิกวิดีโอด้วย
ครับ
ครูบิ๊กรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจมาก ดีใจมากเลยครั้งแรกที่เห็นนี่คือตื่นเต้นมากที่แบบแล้วมันไม่นึกไม่ไม่นึกไม่ฝันว่าลิซ่าจะเอาความเป็นไทยไปใส่ในเพลง เคป๊อป อย่างนั้น
อืม
รู้สึกดีใจแล้วก็ทำให้ไอ้วัฒนธรรมไทยเนี่ยมันไปสู่สากลตาชาวโลกได้เยอะขึ้นครับต้องขอบคุณเขามากๆเลยครับ
อ่าและการที่แบบน้องลิซ่าเอาเรียกว่าการแต่งกายเข้าไปอยู่ในมิวสิกวิดีโอก็จะมีการข้อถกเถียงกันเล็กน้อยเหมือนกันเกี่ยวกับเครื่องประดับ
อืม ศีรษะ
สวมสวมศีรษะอยู่วันนี้ครูบิ๊กให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับยินดีมากครับ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญมาเลยครับ อ่านี่ก็คือตัวอย่างนะครับ
ครับผม
อันนี้ด้านขวามือผมนะครับ
อันนี้เรียกเอิมคือมงกุฎครับหรือว่า
อ่า
ทางนาฏศิลป์ไทยเรียกทั่วๆไปว่าชฎา
อ่า
ฮะ
ครับสำหรับสำหรับตัวละครที่เป็นผู้ชายใส่ลักษณะก็จะเป็นครอบลงไปทั้งศีรษะนะครับแล้วก็มีความสูงสูงที่สุดในบรรดาที่เราเทียบกัน
อืม
ครับระดับลงมาคือเนี่ยรัดเกล้ายอดสำหรับตัวละครที่เป็นผู้หญิง
อ่า
จะไม่มีกรอบหน้านะครับ
ครับ
จะวางไว้บนกะโหลกเฉยๆเลยแค่นี้จะวางข้างบน
อืม อ๋อถ้าดูสังเกตก็คือวางข้างบนอย่างเดียวเลย
วางข้างบนอย่างเดียวเลยแล้วก็ยอดแหลมเนี่ยรัดเกล้ายอดครับ
ซึ่งซึ่ง
ทรงนี้เป็นทรงที่รัดที่ลิซ่าใช้แต่ว่าอันนี้มันเป็นงานประเพณีแต่ที่ลิซ่าใช้ใน
อ่า ครับ
เอ็ม วี เนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานประเพณีเข้าใจไหมฮะ
อ่า
มันเป็นรัดเกล้าที่ถูกออกแบบใหม่ประยุกต์ไปแล้วเป็นแบบใหม่ไปเลยเป็นแบบแฟชั่นไปแล้ว
ประยุกต์ อ่าซึ่งซึ่งต้องเรียกว่ารัดเกล้ายอดเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวละครหญิงถูกไหมอ่าเพราะน้องเขาเป็นผู้หญิงอ่า
ใช่ครับเพราะเป็นทรงรัดเกล้ายอดแต่ว่าถูกออกแบบใหม่ให้เป็นแฟชั่น
อ๋อ
ครับ
อ่ะแล้วแล้วอันนี้ล่ะครับ
อันที่สามก็คือเรียกว่าเกี้ยว
อ่า
ที่คนสับสนกันนี่เกี้ยวเกี้ยวก็จะเป็นเครื่องประดับศีรษะเหมือนกันแต่ว่าเล็กเล็กกว่ารัดเกล้าเห็นไหมครับ เวลาใส่ก็จะใส่กลางศีรษะ
อ๋อ
ใช้ครอบมวยผมจุกเล็กๆอ่า
อ่าอ่าอ่านึกออกแล้วปัจจุบันต้องบอกว่าวัฒนธรรมมีการผสมผสานกันแล้วการเอาวัฒนธรรมของไทยไปอยู่ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ความเหมาะสมครูบิ๊กมองว่ายังไง
อืม อืม มันเป็นสิ่งที่ทำได้แล้วก็ควรจะทำด้วยเพื่อเป็นการต่อยอดพัฒนาทางศิลปะของไทยเครื่องประดับเหล่านี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ในงานที่เป็นร่วมสมัยได้ให้มันเป็นประยุกต์ศิลป์นะครับเพื่อเพื่อต่อยอดแต่ในการนำไปใช้เนี่ยก็ควรจะนำไปใช้ในในทางสร้างสรรค์แล้วก็เจตนาที่ให้ความเคารพ
อืม
ขออย่างเดียวว่าต้องยังไงต้องเอาไปใช้ก็ได้แต่ต้องต้องอยู่ในอยู่ในเกณฑ์ที่ยังให้ความเคารพอยู่อย่าไปทำลาย
เออ
ครับ
โอ้โหแล้วท่านท่านผู้ชมดูอยู่อยากจะได้ความรู้จากครูบิ๊กไปติดตามได้ที่ไหน
ติดตามผมได้ที่ Facebook ส่วนตัวนะครับพีรมนชมทวัฒน์ครับผมแล้วก็ ไอ จี กับ TikTok ชื่อว่า big underscore พีรมนก็จะมีผลงานผมอยู่ครับ
นอกเหนือจากเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าอาภรณ์ไทยๆแล้วได้ข่าวว่าครูบิ๊กก็ยังมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วย
ครับผม ใช่ครับตอนนี้
นั่นคือ
ตอนนี้ที่บ้านทำข้าวตังเมี่ยงลาวขายครับ อ่าเป็นแบบสูตรโบราณของของครอบครัวเลยครับ ใช้ชื่อว่าเรือนสุมนทาครับ ก็สามารถสั่งได้เป็น Delivery ครับผม
อ่าอ๋อ
แล้วก็ใครสนใจชุดไทยนะฮะชุดไทยแบบโบราณสำหรับงานแต่งงานเจ้าสาวเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมทำอยู่
อ่า
ก็ติดต่อได้ครับ เป็นชุดเช่าเอ่อชุดเจ้าสาวเช่าเป็นแบบสวยงามโบราณแบบ Exclusive
ชุดเจ้าสาวได้เหรอฮะ
ครับผม
เร็วๆนี้พอดีเลยฮะ
เออ
ได้
คือคือคือคิดว่าถ้าถ้าเอ่อผู้หญิงรูปร่างเล็กๆนิดนึงอย่างเงี้ยแต่งชุด
คือยังไง
เหมาะมากเหมาะมาก
ไทย
ค่ะ
เพราะชุดที่ผมทำเป็นแบบนุ่งห่มสดแบบโบราณ
อ๋อ
จะเป็นสบายเป็นนุ่งผ้าอย่างเงี้ยครับ
คนไม่เรียบร้อยใส่ชุดได้แล้วจะสวยไหมฮะ
นี่นี่เพื่อนหนู
สวยเดี๋ยวพอใส่แล้วเรียบร้อยเลยอืม
จริงไหมฮะ
อ่ะนี่ถ้าเมื่อกี้เราเราพูดถึง เอ็ม วี น้องลิซ่ากันแล้ว
ค่ะ
ครับผม
อ่าวันนี้ก็ต้องบอกเลย
ว่า
ว่า
เรามี choreograph มาจาก
อย่าบอกนะฮะว่า ฮอต
เกาหลี
เฮ้ย
วันนี้จัดมาให้พวกคุณโดยเฉพาะ
เขามาเหรอ
โอ้
เปิดตัวเลยนะครับชื่อเกาหลีจวนมีพุง
เฮ้ยโจมีพุง
เฮ้ย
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 นะคะ
ลิซ่า
ลิซ่า
เชิญเชิญซ่า
ลิซ่าลิซ่า
ลิซ่าหลุดหลุดมาแล้วอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
ลิซ่า
เออ
ลิซ่าก็คือนี่จ้ะ
อะไรจ๊ะ
ไปยืนกินลูกชิ้นยืนกินแล้วมันบวมจ้ะ
เออเอาถ้าอย่างนี้ที่คุณปิงปองใส่อยู่นี่คือเราเรียกอะไรนะฮะอย่างนี้เลย
นี่คุณมานี่
เกี้ยวครับ
เกี้ยวเนี่ยอย่างนี้เลยใช่ไหมเกี้ยวอย่างนี้เลย
เกี้ยวจ้ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับปิงปอง
เกี๊ยวน้ำหรือเกี๊ยวแห้ง
อ่าหายใจไม่ทันจ้ะ
เอาวันนี้คุณปิงปอง
จ้า
อ่าแต่งตัวมาแบบนี้
ใช่ก็เพราะชื่นชอบมาก
อ่า
เออ
แล้วก็แต่งยากมากเหมือนกัน
เออแล้วการเต้นเป็นยังไงบ้าง
การเต้นคือ ทุกคนต้องเต้นได้
จริงเหรอ
กระเทยทุกคนต้องเต้นได้
สอนเขาหน่อยได้ไหมสอนหน่อย
อ่ะต้องเต้นจ้ะ
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเชิญสอนอาคุณใบเฟิร์น
ไปกินอะไรมาไปปากเหลืองเนี่ย
สีทองคุณ
สีทองค่ะความร้ารามอ่าก็นี่ไงคะอ่ะคุณแอร์ไปจ้ะ
ไม่อยากมีเขาแล้วเขา
เดี๋ยว
ลิซ่า love me ลาลิซ่า love me ลา call me ลา
แล้วก็เดยอย่างเงี้ยเดยเออมันจะฮุอย่างเงี้ยก็ฮุแล้วก็มาต่อแล้วก็ไปอย่างเงี้ยต่อ
ทางนี้
อ่ะแล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ย
และตอนนี้นะครับคุณแอร์และคุณใบเฟิร์นตอบอายุปรัศนีครบแล้วห้าข้อนะครับสามารถรักษาเงินรางวัลไว้ได้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท จะได้เงินทั้งหมดนี้กลับไปทำบุญหรือไม่ต้องไปลุ้นกันในรอบ End Game คุณแอร์คุณใบเฟิร์นนะครับจะต้องเลือกว่าจะทายอายุปรัศนีรอบ End Game ของเรากี่ครั้งนะครับถ้าทายหนึ่งครั้งแล้วตอบถูกเลย สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทเอาไปทำบุญเต็มๆทายสองครั้งไม่ว่าครั้งใดครั้งหนึ่งถูก หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย บาทไปทำบุญ เลือกตอบสามครั้งไม่ว่าครั้งใดครั้งหนึ่งถูกนะครับรับ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบบาทไปทำบุญ
อ่ะสองค่ะ
เลือกตอบสองครั้งนะครับเพื่อเงิน หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย บาทไปทำบุญร่วมกันจะทำสำเร็จหรือไม่มาลุ้นกันเลยกับปรัศนีรอบ End Game ด้วยคำจำกัดความที่ว่า คนชอบโยน
ชอบโยน เปตอง
แจ็คกลิ้ง
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีรอบ End Game ครับ เอาละครับนี่คือโฉมหน้าของปรัศนีรอบเอ็นเกมของคุณแอร์และคุณใบเฟิร์นห้าตัวช่วยของคุณกลับมาแล้วเพลงคนดัง Close Up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งแรกครับ
ความทรงจำค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำ
ขายไอศกรีมมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเก้าครับ
เริ่มอาชีพขายไอศครีมมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า ตอบครั้งแรก คิดว่าปรัศนีรอบเอ็นเกมอายุเท่าไหร่ครับ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองปีครับตอบแรกของคุณครับ มาลุ้นกันครับ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย บาทจะได้ไปทำบุญหรือไม่ปรัศนีรอบเอ็นเกมคุณอายุ แปดสิบสอง ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ เอาละตอบครั้งแรกพลาดไปแล้วยังมีโอกาสตอบอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อจะนำเงิน หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย บาทไปทำบุญเลือกใช้
คนดัง
คนดังในการตอบครั้งที่สองมาดูคนดังคนนี้กันครับว่าเกี่ยวข้องกับปรัศนีรอบเอ็นเกมอย่างไรบิลนาฮีนะครับ เกิดปีเดียวกันกับปรัศนีท่านนี้ครับ
เฮ้ยของขลัง
ตอบครั้งที่สองครั้งสุดท้ายจะตอบว่าปรัศนีรอบเอ็นเกมอายุ
เจ็ดสิบเก้าค่ะ
เจ็ดสิบเก้า ปีครับ เอาละมาลุ้นกัน หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย บาทจะได้ไปทำบุญร่วมกันหรือไม่ปรัศนีรอบเอ็นเกมครับคุณอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ น่าเสียดาย น่าเสียดาย นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
เอ่อ ชื่อลุงสมครับ นามสกุลศรีเที่ยงขำ
อายุ
อายุ เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสอง ปีครับ ลุงสม
ครับผม
นะครับลุงสมเมื่อกี้บอกความทรงจำคืออะไรนะขายไอศครีม
ครับผม
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเก้า
ครับผม
เอาแต่ว่าคำจำกัดความเขาบอกว่าคนชอบโยนขายไอศครีมจะไปโยนอะไรอะ
โยนไอศกรีมนะครับ
โยนไอศครีมเลย
ครับผม
เอ้าทำไมอะทำไมขายทำไมเราต้องโยนเราเราก็ตักใส่ดีๆไม่ได้ฮะ
ถ้าตักใส่เฉยๆมันจะขายไม่ดีเพราะมันไม่แปลก
อ๋อสร้างความแตกต่าง
ครับผม
อ่าเราขายที่ไหนนะ
ขายอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์ศิริราชสายใต้เก่า แล้วก็ถนนจรัญทั้งเส้นวัดพระพกพระไปหมดวัดปากน้ำ
อ๋อเรา เออเรา เราขยับไปเรื่อยๆแต่อยู่ละแวกนั้น
ครับผม อยู่ละแวกนั้น
เดี๋ยวนะตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเก้า จนถึงปัจจุบัน ลุงสมขายไอศครีมมาอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับผม
ไม่ทำอย่างอื่นเลย
ทำอย่างอื่นไม่เป็น
เชี่ยวชาญการขายไอศครีมอย่างเดียว
ทำอย่างอื่นไม่เป็น เพราะว่าตัวเล็กแรงมาน้อย
โอ้โห อ่า
ทำอย่างอื่นไม่เป็น
เดี๋ยวนะสูงสุดที่แบบวันหนึ่งที่เริ่มโยนต้องขายไอศครีมโยนโยนแบบเนี้ย วันหนึ่งต้องโยนอะไรกี่รอบ
ก็ ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยลูกนะต่อวัน
ห้าร้อยลูกโยนอย่างนี้เลยนะ
ครับผม
โอ้โหแสดงว่าต้องแข็งแรงเลยนะ
ครับ
นี่โยนไปนี่เออเรารับเองบ้างหรือลูกค้ารับบ้าง
ลูกค้ารับก็มี
มีด้วย
ลูกค้าอ้าปากรับก็มี
เอ้า เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ ลองให้ผมดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่ะมาลองกันเลยครับ
วันนี้นุ้ยก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาร่วมบริจาคให้กับโครงการเพื่อสมทบทุนรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยตามเลขบัญชีที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะครับ
เอาล่ะนี่ยกถังไอศครีมมารอเลยนะเดี๋ยวลุงสมจะโชว์อ่ะ ปั้นเลยครับลุงปั้นไอศครีมรอเลย
ปั้นนะ
เออ
อ่ะอีกแบบนึงมาดูของจริง
ว้าว
โอ้ คุณลุงครับ
ครับผม
โยนแล้วให้ลูกค้ารับได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะปิงปอง
ลิซ่าขอรับด้วยปากได้ไหมคะ
หาลิซ่าจะรับด้วยอะไรนะ
ปาก
ลิซ่าจะทำได้หรอ
เอา
ลุงขอที่เดียวสองลูก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลุงลุงพร้อมแล้วเอา
ลุงพร้อมเหรอ
เอาตรงไหนตรงไหน
เออนั่นแหละ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ไหนก็จับได้ไหมแตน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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วยให้ดีเจนุ้ยรับดีกว่า
ขอขอเราเอาปากรับได้ไหมฮะ
เจ้าปากรับเลยฮะ
ลองดูฮะพี่เอ
เจ้าปากเหรอ
ลองดูฮะ
เอาในเมื่อปิงปองทำได้มาดูนุ้ยธนวัฒน์กันสูงๆหน่อย
ได้แล้ว
ตัดต่อตัดต่อ
เข้าไปแล้วใช่ไหม
เอาฟันมาดูที่ฟันยังอยู่ไหม แต่คุณผู้ชมคิดว่านุ้ยปิงปองทำได้คนเดียวเหรอฮะ
เออ
ไม่จริง
พี่เอ
พี่เอก็ทำได้
โอ้โหตายแล้วขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้าคนดูทางบ้านคิดว่าพี่เอทำได้ตอนนี้กดรีโมทเพิ่มเสียงค่ะตึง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 
ไม่ขอขอเป็นรับได้ไหมรับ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 ขอรับขอรับขอรับ
นี่สงสารแว่นพี่แอร์ด้วยติดแว่น
ต้องมีคนลื่นจ้ะ ไปจ้ะ
พี่แอร์
ได้จ้ะพี่เอจ้ะได้จ้ะวับ
ยอดเจ้าของรายการ
ได้กินแล้วได้กินแล้วนะฮะ
เก่งมาก โอ้ยมัวแต่เล่นกันอยู่นั่นแหละขอตักข้าวเหนียวเลยเนาะ
อ๋ออ๋อจะแอคกินจริงจัง
อ่า
พอแล้ว
นี่โยนแบบนี้สามารถไปขายได้ทุกที่เลยขายที่ไหนยังไงครับคุณลุง
ขายอยู่แถวศิริราชตลาดพนก วัดดงวัดจางวัดอำ
ลุงขายเองเลยนะ
ครับผม
ไปแล้วหน้าร้านเป็นยังไง
แล้ว
มีป้ายเขียนอะไรไหม
ก็ มีมีป้ายติดรถไปเลยชื่อลุงสมเนี่ยแหละไอศกรีมลอยฟ้า
ลุงสม อะไรนะลุงสม
ลุงสมไอศกรีมลอยฟ้า
อ่าไปอุดหนุนกันได้ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ครับผม ขายตั้งแต่เช้าครับถึงทุ่มหนึ่ง
โอ้เช้าถึงทุ่มเลย
ครับผม
ไปอุดหนุนกันได้
ครับผม
เอาละวันนี้
ถนนจรัญทั้งเส้น
โอ้
แถวศิริราชตลาดพนกสายใต้เก่า
เออ
โอ้โหเป็นของคุณลุงหมดเลย
ครับผม
อ่าเอาละวันนี้ขอบคุณลุงสมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับถึงแม้นะครับน้องแอร์กับน้องใบเฟิร์นจะพลาดไปในรอบ end game นะครับยังไงวันนี้ทายถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทอยากให้ทุกท่านได้ทำบุญร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ห้าพัน ไม่พอเราเปลี่ยนให้เป็น สามหมื่น บาทไปทำบุญร่วมกันครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
สามหมื่น บาทมอบให้กับโครงการเพื่อสมทบทุนนะครับรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปเลยนะครับ
เย
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างใบเฟิร์น
้
อุ้ยตื่นเต้นลุ้นหนูลุ้นมากเลยหนูรู้สึกว่าแบบวันไอ้ข้อที่หนูตอบถูกหนูดีใจมากเลยไม่รู้ดีใจอะไรขนาด่นั้น
ใช ใช่ค่ะพี่มันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นนะเหมือนได้กลับมาทายอีกครั้งนึงปกติเราก็จะทำหน้าที่ใส่สืบแต่
เออ แต่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสมากว่าจะต้องถูกหรือผิดใช่ไหมแค่ให้แนวทาง
ใช่
ยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญมาร่วมเล่นเกมเพื่อไปทำบุญกันใหม่นะ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณน้องแอร์และน้องใบเฟิ
ขอบคุณค่ะ
ร์น ท่านผู้ชมกลับมาพบกับความสนุกใน Guess My Age รู้หน้าไม่รู้วัยสู้ภัยโควิดได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด HD วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.